สวัสดีครับ ผมนายอธิวัฒน์ ศรีวัง โดยหัวข้อการนำเสนอก็จะมีที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ เทคโนโลยีที่ใช้ วิธีการดำเนินการศึกษา และผลการวิจัยครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ จากผลสำรวจประชากรสูงอายุในประเทศไทยตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ พบว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ และในอนาคตคาดว่าประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ โดยมีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีสัดส่วนถึงสูงถึงร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดนะครับ เมื่อมีอายุเพิ่มขึ้นปัญหาสุขภาพก็จะตามมานะครับ เช่นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลง ข้อต่อต่างๆมีการเสื่อมสภาพ ร่างกายมีการเสื่อมสภาพลงนะครับ และวิธีแก้ปัญหาที่นิยมส่วนใหญ่นะครับ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองครับ การออกกำลังกายจะช่วยลดอัตราการเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และสมรรถภาพทางกายแข็งแรงขึ้นดีขึ้นครับ และในปัจจุบันนะครับ สมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะครับ เช่นการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ติดตามข่าวสาร หรือทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ ผมเลยอยากพัฒนาแอปพลิเคชันที่อยู่บนสมาร์ทโฟนให้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุนะครับ และอยากศึกษาเทคโนโลยี Accelerometer Sensor ด้วยนะครับ โดยเทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนาก็จะมีโทรศัพท์มือถือ ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ โปรแกรม Android Studio Realm Database Sensor Accelerometer และ Kotlin นะครับ วิธีการดำเนินการศึกษานะครับ โดยขั้นแรกผมจะทำการเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของท่าออกกำลังกายต่างๆนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า G-Sensor Logger ในการเก็บข้อมูลนะครับ โดยจะเก็บข้อมูลของแกน x y และ z ในลักษณะท่าทางต่างๆนะครับ โดยจะเก็บมาเป็นไฟล์ ซี เอส วี ครับ จากนั้นจะนำไฟล์ ซี เอส วี มาทำเป็นกราฟนะครับ เพื่อหาช่วง stable และช่วง peak นะครับ เพื่อนำไปเขียนโปรแกรมในการ detect ท่าออกกำลังกายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กราฟท่าออกกำลังกายท่ายกแขนแบบที่หนึ่งนะครับ ช่วง stable ผมจะให้ x อยู่ช่วงระหว่างลบสองถึงหนึ่งนะครับ y อยู่ช่วงลบหนึ่งถึงหนึ่ง z เก้าถึงสิบเอ็ด และช่วง peak นะครับ x จะอยู่ที่ลบสิบถึงลบเจ็ด y ลบหนึ่งถึงหนึ่ง และ z เท่ากับศูนย์ถึงห้านะครับ วิธีการ detect นะครับ คือจะตรวจสอบว่าในระยะเริ่มแรกเนี่ยผู้ใช้อยู่ในช่วง stable หรือไม่นะครับ แล้วก็ ให้ผู้ใช้ออกกำลังกายนะครับ ให้ไปถึงช่วง peak แล้วกลับมายัง stable นะครับ ก็จะระบบก็จะนับเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผู้ใช้ไปไม่ไปไม่ถึงช่วง peak นะครับ ระระบบก็จะไม่นับค่าให้ครับ การทำงานของระบบนะครับ คือเซ็นเซอร์ accelerometer นะครับ จะส่งค่าข้อมูลในแนวแกน x y z ไปยังกระบวนการ detect นะครับ เพื่อตรวจสอบว่าท่าออกกำลังกายตรงหรือไม่ จากนั้นก็จะส่งข้อมูลการออกกำลังกายไปเก็บยัง Database นะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลไปแสดงผลยัง interface บนแอปพลิเคชันนะครับ นี้เป็นตัวอย่างวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันขณะออกกำลังกายนะครับ ยกตัวอย่างท่ายกแขนแบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีคำแนะนำคือ หนึ่ง จับโทรศัพท์ในแนวนอนในลักษณะหงายหน้าจอไว้ที่หน้าขานะครับ แล้วก็ยกแขนท่อนล่างขึ้นในลักษณะพับข้อศอก แล้วก็นำแขนกลับมาวางไว้ในลักษณะเดิมนะครับ ระบบก็จะนับเป็นหนึ่งให้นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ระบบก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ ผลการวิจัยนะครับ นี่คือหน้าแอปพลิเคชันนะครับ จะประกอบด้วยเมนูหลัก สาม เมนูนะครับ คือสาระน่ารู้ จะเป็นเนื้อหาบทความให้ผู้สูงอายุได้อ่านนะครับ สอง คือเมนูออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีปุ่มเริ่ม ปุ่มพัก ปุ่มทำต่อ ปุ่มหยุด แล้วก็ปุ่มบันทึกนะครับ โดยการทำงานของปุ่มก็จะมีดังนี้นะครับ เมื่อเรากดปุ่มเริ่มนะครับ ระบบจะรับค่าจากเซ็นเซอร์ แล้วก็เอามา detect ว่าท่าออกกำลังกายตรงหรือไม่นะครับ เมื่อกดปุ่มพัก จะหยุดรับค่าจากเซ็นเซอร์นะครับ ถ้ากดปุ่มทำต่อ ระบบจะรับค่าจากเซ็นเซอร์และกลับมา detect เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดปุ่มหยุดก็จะหยุดรับค่าจากเซ็นเซอร์ แล้วกดบันทึกนะครับ ระบบก็จะบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายให้นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการออกกำลังกายนะครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้แอปพลิเคชันขณะออกกำลังกายนะครับ เข้าแอปพลิเคชัน เลือกเมนูออกกำลังกาย เลือกท่ายกแขนหนึ่ง ทำตามคำแนะนำครับ จากนั้นกดปุ่มเริ่มครับ แล้วก็เริ่มออกกำลังกาย เมื่อครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็กดปุ่มหยุดครับ กดบันทึก จากนั้นข้อมูลที่เราออกกำลังกายเมื่อสักครู่จะไปโชว์ในหน้า ในหน้าสรุปออกกำลังกายนะครับ ทดลองออกกำลังกายท่าที่สองครับ ทำตามคำแนะนำ แล้วกดปุ่มเริ่มครับ กดปุ่มหยุด กดปุ่มบันทึก ทดลองออกกำลังกายท่ากางแขนครับ อันนี้เราจะทดลองการเลือกท่าออกกำลังกายแบบที่หนึ่ง แต่ใช้ท่าการออกกำลังกายแบบที่สองนะครับ เพื่อเช็คดูว่าระบบจะทำงานถูกต้องหรือไม่ครับ ระบบทำงานถูกต้องนะครับ เพราะว่าระบบไม่นับจำนวนให้ เพราะว่าท่าออกกำลังกายไม่ถูกต้องตามที่เลือกนะครับ แล้วเราจะทดลองเลือกท่าออกกำลังกายแบบที่สอง แต่ทดลองทำท่าออกกำลังกายแบบที่หนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบว่าระบบจะตรวจจับความถูกต้องได้หรือไม่ครับ ผลปรากฏว่าระบบทำงานถูกต้องนะครับ เพราะว่าไม่นับจำนวนให้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ